ดูยอดนะ โอ้ยนี่นี่ตรงนี้ก็มี สุดยอดเลยอะ นี่ค่ะโอ้โหแบบนี้ไปขายได้เลยเดี๋ยวไปโพสต์ขายแน่นอน ค่าเครื่องบินกลับบ้านนะคะเก็บเงินอยู่ค่ะ
นี่พาคือจังมาเดินเล่นคือจังออยแด อืมคือจังคาวาอิแน่ น่ารักนะ ไม่สนใจเลย ตอนนี้ ช่วงนี้แลดูอ้วนๆนะ คือจัง ตอนนี้คือจังก็เป็นป้าแล้วนะคะสิบกว่าขวบแล้ว คือคือคือ
เนี่ย โอ้ยแบบกำลังพอดีเลยอะ โอ้ยเพียบเลยอะ อันนี้ ตายละ โอเคนี่ เดินเล่นกับหมาได้ใบผักหนามเฉยเลย นี่เก็บผักหนาม โอ้ อันนี้คือไม่ได้เตรียมมาไง ที่ของแม่สามีนี่แหละแต่เราไม่เคยเดินมาทางนี้ไง เคยเดินไม่เคยรู้ว่าตรงนี้มันมี อันนี้คือ คือเราไม่ได้เตรียม ไม่ได้ไม่ได้เตรียมมา โอเค ได้อยู่ นี่ ไม่ได้เตรียมขาไม้เซลฟี่ขาตั้งกล้องอะไรมาเลย ภาพจะเวียงเวียงหน่อยโอ้ยดูชมเชยก่อน กำลังงาม หักเลย โอ้โหหักเปาะ นี่ อันนี้ด้วย สุดยอดอะ โอ้โหเพื่อน ตื่นเต้นน่าดูเลย ตื่นเต้นจริงๆนะเนี่ย จางคอยคอยอยู่นู่นนะ ต้นไม้นี้นะคะ ต้นไม้นี้คือแม่แม่สามีเนี่ยเขาตัด เขาตัดเพราะว่าอะไรเพราะว่า นี่เป็นการแชร์นะไม่ได้นินทานะบ้านนู้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะหักใส่ จะล้มใส่บ้านเขานะคะเขาเขาเขาบอกนะคะ เขากลัวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะหักเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขารู้ <laughs> แม่สามีก็เลยจ้างคนมาตัดนะเพื่อนๆให้ทายว่าค่าจ้างเท่าไหร่เดี๋ยวขอคุยกัน แสนห้าโอ้ยห้าแสนเยน หรืออะไรนี่แหละประมาณเป็นแสนบาทอะ แบบโอ้โหค่าตัด นี่ปลูกต้นไม้ โอ้ยต้นไม้ใหญ่ก็ในเมืองนอกก็แบบนี้นะคะ ต้องจ่ายค่าตัดอีกนะคะบางที การก็เข้าใจแล้วล่ะอืม ก็ ดูยอดนะคะ โอ้ยนี่นี่ตรงนี้ก็มี สุดยอดเลยอะ นี่ค่ะ โอ้โห แบบนี้ไปขายได้เลย เดี๋ยวไปโพสต์ขายแน่นอน นี่ค่ะ อ๋อ ก็มีเพื่อนๆถามมาว่ามันแพงไหมอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้แพงมากหรอกค่ะเพื่อน คนขายเยอะด้วยเดี๋ยวนี้ แต่ว่าคือการก็ว่างๆเนาะ มีอะไรขายกันก็โพสต์ขายไปนะ เป็นรายได้เสริมอะค่ะเพื่อน ไม่ได้รายได้เสริม รายได้ รายได้ให้ตัวเองนี่แหละค่ะ <laughs> ค่าเครื่องบินกลับบ้านนะคะ เก็บเงินอยู่ค่ะ เนาะ โอ้หมดละ เฮ้ย ทางนู้นมีป่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน คือจัง ค่าเครื่องบิน ตอนนี้ก็โอเค แต่ว่านี่ได้ออกแดงๆละ เพราะมันเป็นช่วงแบบ หน้าแบบจะหมดแล้วเนาะ อันนี้เล็กไปหรือเปล่า เออไม่เอา ก็จะมีโคเชียบุระนะคะที่การเก็บปีที่แล้ว แต่ว่าการไม่เห็นผักหนามตรงนี้ โคเชียบุระก็คือไม่เก็บแล้วเพราะว่า เอ่อ เรากินไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเวลาอยากกินก็มาเก็บ คือขายไม่ได้แล้วเพราะว่า เพราะว่าเขาห้ามขายเนาะ นี่ค่ะ เดินมา โอ้ยมันแก่แล้ว แก่แล้วนะคะ ก็อาจจะสั่นๆนะเพื่อน แต่ว่าการจะเก็บถึงไหม อันนี้ไม่ไม่ต้องถ่ายเนาะ เพราะว่าต้องใช้มือง้างเนาะ โอเค เดี๋ยวโชว์ให้ดูจะสั่น ที่เก็บเมื่อกี้ มี เดี๋ยวเก็บให้ดูนะคะ โอเค อุ้ยตาย เพิ่งรู้ว่าตรงนี้มี เพื่อน ไม่งั้นก็มาเก็บนานแล้ว <laughs> อืมค่ะ แต่ว่าสูงมากเลย นานแล้วค่ะ ที่ได้เมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวกลับละ จังด้วย นะคะรอตรงนั้น โอเค ไปละ งามๆเลยนะจ๊ะ งามๆเลย อ้าว โชคดีมากเลยที่เจอ ภูเขาก็ยังมีหิมะประปรายอยู่นะคะ ยังละลายไม่หมด ขาวนั้นก็คือ ซากุระป่านะคะ ต้นสีขาวๆ ดอกสีขาวๆนะคะ คือจังนะคะ <laughs> おいで、おいで、かわいいね。おいで、おいで、こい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 。お手、お手。หน้าเป็นขนร่วงนะ ช่วงก่อนหน้าร้อนขนเขาจะร่วงนะ เพราะว่าเริ่มร้อนละ พอเข้าหน้าหนาวมันก็จะงอกใหม่เนาะ หืม หืม คือจังมาแล้ว คือจังมาแล้ว งอกใหม่ เอ่อ ประมาณนี้ก็คือ จะเริ่มร้อนสำหรับเขาแหละ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะ แต่คือหมาชิบะเนี่ยเขาไม่ได้ เขาไม่ชอบความร้อนนะคะ ที่นี่ร้อนสุดก็ สี่สิบสอง องศานะ สี่สิบเอ็ด องศา สี่สิบสอง องศานะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะเพื่อน หน้าร้อน ร้อนแบบโอ้โห ไขมัน กระจายเลยนะคะ ธรรมดานะ ช่วงหน้าร้อนก็จะเป็น เอาถือแบบนี้ก็จะไม่เมื่อยหน่อยเพราะว่าไม่ได้ถือ ไม้เซลฟี่มาคือจังไปทางนี้ไหม ก็ ร้อนสุดก็เดือนสิงหานะคะเดือนสิงหาเทศกาลดอกไม้ไฟนะคะ ร้อนสุดๆแล้วแต่ว่าร้อนไม่นานค่ะก็หนึ่งเดือนเนาะ อืมหนึ่งเดือนกรกฎาสิงหากันยาก็เริ่มเย็นๆละ ก็จะเข้าสู่ใบไม้ร่วงเนาะ แต่หน้าหนาวเนี่ยยาวนาน หน้าหนาวนี่ห้าเดือนเลยอะโหโห โอ้สุดๆอะ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วค่ะเพื่อน คลิปนี้ก็พามา พามาเดินเล่นแต่เจอ เจอผักหนามนะก็เก็บซะเลย โอเค คลิปนี้บายบายค่ะ มาเดินเล่นกันทุ่งนาอยากหาหอยมากเลยอะ แต่หาไม่เจออะ หาไม่เป็นไม่รู้หาไม่เจอเลยหาไม่เป็นไม่รู้ ตามทุ่งนานี่เนาะ หน้ามีเนาะ ดอกซึมิเระเพียบเลย แบบเนี้ยเพื่อนๆคิดว่ามีไหม อุ้ยเหมือนจะมีรอย รอยแบบคล้ายๆหอยเดินเลยนะเป็น หรือเปล่า นี่มันเป็นแบบเส้นๆแบบเนี้ยมีหอยไหม มันมีแต่หอยไอ้ รีรีอะนะคะมันเป็นแบบอยู่แบบน้ำนิ่งๆแบบนี้หรือเปล่า เพื่อนๆช่วยตาดีตา ตาดีร้ายตา อ่ามันต้องอยู่ใน ในรูใช่ไหม แต่มันต้องมีตัวอย่างสักตัวแหละ ตัวที่อยู่ข้างบนสักตัวแหละถ้ามีก็แสดงว่าบริเวณนี้มี มีไหมเพื่อนๆแบบนี้